เหตุการณ์แรกก็คือเรื่องของสีกากอบ
อืม อืม
เราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
โอ้ อันดับแรกก็คือ <laughs> พระเนี่ยนะอาจจะอ่อนต่อทางโลกนิดนึงเนาะ
อืม
เวลาโดนมุกของสีกาที่เขาตั้งใจมาพิชิตเราเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ทันมุกพวกเนี้ยเนาะอันนี้เรื่องหนึ่งเนาะ
อื ม ครับ
เรื่องที่สองก็คือระบบการจัดการการเงินของวัดเนี่ยค่อนข้างแย่
อืม อืม
ใช่ไหมกรณีโอนกันเป็นหลายร้อยล้านหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ควรจะเกิดได้เนาะในวงการสงฆ์เนี่ย
ครับ ครับ
อันเนี้ยมันสะท้อนความหละหลวมของการบริหารจัดการเงินวัดก็ดีสำนักพุทธที่ควรจะมีหน้าที่ควบคุมดูแลก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ควรปล่อยปละละเลยแบบนี้
อืม
เนาะประเด็นที่3คือพระเองเนี่ย ก็อาจจะต้อง มีอะไรดีมีระยะห่างในการที่จะวางตัวละเพราะว่าให้สีกาบุกมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ
ท่านเองเนี่ยคือถ้าไม่มีเกราะป้องกันใจตัวเองที่ดีเนี่ย
อืม
แล้วยังไม่มีการกำหนด กรอบเกณฑ์อะไรบางอย่างอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีสีกา A B C D E เกิดขึ้นได้เรื่อยๆอีกเนาะ
ครับครับ อา
พี่ก็ว่าหลายๆอย่างตรงนี้มันก็น่าจะทำให้เราต้องรู้สึกว่าคณะสงฆ์เองก็ต้องระวังตัวขึ้น
อา ครับผมเป็นถึงพระผู้ใหญ่ขนาดนั้นอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะเป็นถึงพระผู้ใหญ่ขนาดนั้น
อืมอืม อืม
ปกติถ้าคนธรรมดาเนี่ยอย่างผมไม่ได้มีชื่อเสียงชาวบ้านไม่มีชื่อเสียงเข้าไปหา
อืมจะเข้าหายาก
เข้าหาได้ยากมากเลย
ใช่ถูกต้อง